ครอบครัวผาสุกและครอบครัวนาคนิสรเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่พระพุทธวรญาณอดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินและ สี่สิบ องค์กรภาคีจัดแถลงข่าวธรรมยาตราอัญเชิญพระบรมธาตุประดิษฐานณพุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคายฉลองวิสาขบูชาโลกวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีบุพเปตพลีเนื่องในวันพระใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จัดโครงการบวชอุบาสิกาแก้วเพื่อบูชาธรรมพระเทพยานมหามุนีเนื่องในวันคุ้มครองโลกด้านวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีถวายสังฆทานแด่พุทธบุตร สามหมื่น วัดเนื่องในวันคุ้มครองโลก ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีข้อมูลข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากทุกท่านเช่นเคยค่ะ
ครับ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ครอบครัวผาสุกและครอบครัวนาคนิสรเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่พระพุทธวรยาน อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาซึ่งมีพิธีสวดบังสุกุลถวายแด่พระพุทธวรยาน ทองสุวรรณสาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการนี้ได้มีตัวแทนครอบครัวผาสุกและครอบครัวนาคนิสรโดยนายสุชาติผาสุกเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมที่กระบะมุก จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายศาสนพิธีในฐานะพิธีกรได้อาราธนาศีลห้า เมื่อคณะเจ้าภาพรับศีลครบแล้วนายสุชาติผาสุกได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศพระพุทธวรยาน สำหรับการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลถวายแด่พระพุทธวรยานในครั้งนี้ได้อาราธนาสามเณรวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามจำนวนสี่รูปมาสวดพระอภิธรรม จากนั้นตัวแทนครอบครัวผาสุกและครอบครัวนาคนิสรได้ถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุลแด่พระภิกษุที่สวดพระอภิธรรมเป็นอันเสร็จพิธี
วัดโพชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคายนะคะก็ได้จัดสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองค่ะ โดยระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ณ วัดโพชัยพระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ได้จัดสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สอง ซึ่งมีพระภิกษุสามเณรจาก หก จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู สกลนคร เลย และจังหวัดบึงกาฬ ร่วมสอบกว่า เจ็ดร้อย รูป ซึ่งครั้งนี้เป็นการสอบซ่อม โดยได้รับความเมตตาจากพระราชพุทธิมุนี เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดศรีสะเกษเป็นประธานสงฆ์ สำหรับการสอบครั้งนี้ได้ทำการสอบวิชาบาลีไวยากรณ์ และวิชาแปลมคธเป็นไทยของระดับชั้นประโยคหนึ่งสอง ส่วนปริญญาธรรมประโยคสาม สอบวิชาบาลีไวยากรณ์ วิชาแปลมคธเป็นไทย และวิชาสัมพันธ์ไทย ส่วนปริญญาธรรมประโยคสี่ สอบวิชาแปลมคธเป็นไทย และวิชาแปลไทยเป็นมคธ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาคแปด ได้กล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่พระภิกษุและสามเณรทุกรูปที่เข้าสอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เป็นการสอบบาลีสนามหลวง ในครั้งที่สอง มีนักเรียนผู้เข้าสอบจำนวนมากในเขตภาคแปด ขออนุโมทนาทุกรูปขอให้สอบได้ เพื่อเป็นกำลังใจในการศึกษา เป็นกำลังใจในการจัดการเรียนการสอน พระปริยธรรม แผนกบาลี ยิ่งไปกว่านั้นเป็นที่รู้ว่าปัจจุบันนี้ นักเรียนผู้เข้าสอบมีจำนวนไม่มากนัก ประกอบกับ การศึกษาทางโลกนั้นบีบ เพื่อให้นักเรียนนั้นนักนักเรียนได้มีโอกาสเรียน ในชั้นสูงๆขึ้นโอกาสที่นักเรียนที่จะมาบวช เป็นสามเณรนั้นค่อนข้างยาก ขอท่านพระเถรานุเถระช่วยสนับสนุน รักษาใจของสามเณร นักศึกษาที่ได้มีโอกาสเข้ามา สู่ร่มเงาของพุทธศาสนา ขอนักศึกษาเหล่านั้นขอเขาจะได้มีความสุขใจมีที่พึ่งพิง พึ่งพิงทางใจมีพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการให้ความรักให้การสนับสนุนดังกล่าวจะเป็นผลดีกับนักเรียนผู้เข้ามาเข้ามาแล้วสุขใจสบายใจมีร่มเงาที่ดี มีพระมหาเถระเปรียบเสมือนพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นที่พึ่งพิง นอกจากนี้แล้ว มีพระภิกษุสามเณรช่วยเหลือเอื้ออาทรเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถือว่าเป็นสิ่งที่ งดงามที่สุดพระศาสนาเป็นที่พึ่งพิงพระศาสนาเป็นที่ปฏิบัติธรรมเพื่อถึงที่สุดแห่งธรรม และจะได้ประโยชน์อันยิ่งใหญ่เข้ามาแล้วเป็นความผาสุก
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินและ สี่สิบ องค์กรภาคีจัดแถลงข่าวธรรมยาตราอัญเชิญพระบรมธาตุประดิษฐานณพุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคายฉลองวิสาขบูชาโลกครับ เช้าวันนี้ณอาคารพิพิธภัณฑ์ทางพระพุทธศาสนาพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดิน กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก สหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติ ชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย และ สี่สิบ องค์กรภาคี ได้จัดแถลงข่าวธรรมยาตราอัญเชิญพระบรมธาตุประดิษฐานณพุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคาย ฉลองวิสาขบูชาโลก ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับเกียรติจากนายกนกแสนประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก และอาจารย์ลือพงษ์ลีลพนัง กรรมการมูลนิธิพุทธอุทยานนานาชาติร่วมแถลงข่าว นอกจากนี้ภายในงานยังมีสื่อมวลชน รวมทั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกาย นำโดยพระจิรพัฒน์กิตติพัทโท หัวหน้ากองส่งเสริมและเผยแพร่ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติ ร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ โดยนายกนกกล่าวว่าในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นองค์กรหนึ่งในการขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาในประเทศไทยให้มีความมั่นคง โดยเฉพาะการดำเนินการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลกสำหรับธุดงค์ธรรมชัยอัญเชิญพระบรมธาตุประดิษฐานณพุทธอุทยานนานาชาติจังหวัดหนองคาย ถือเป็นโครงการที่สำคัญที่มุ่งประโยชน์สามด้านคือ มุ่งประโยชน์ต่อพระภิกษุที่เดินธุดงค์ซึ่งเป็นพระภิกษุในโครงการอุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย เพื่อเป็นการฝึกฝนตนเอง มุ่งประโยชน์ต่อญาติโยมทำให้ญาติโยมมีความสุขกายสุขใจที่ได้เห็นพระภิกษุผู้เป็นเนื้อนาบุญ และที่สำคัญมุ่งประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาโดยครั้งนี้มีพระธุดงค์จากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน รูป เดินธุดงค์ผ่านตัวเมืองพื้นที่ หก จังหวัดได้แก่ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และหนองคาย ซึ่งจะเริ่มเดินธุดงค์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้
ครับก็เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาของประเทศไทยและของโลก ซึ่งเป็นวันที่มหาเถรสมาคมและรัฐบาล โดยเฉพาะ มูลนิธิพุทธอุทยานนานาชาติของวัดพระธรรมกาย จัดให้มีกิจกรรมเดินธุดงค์ธรรมชัย ธรรมญาตราอัญเชิญพระบรมธาตุประดิษฐานณ จังหวัดหนองคาย ซึ่งผ่านตั้งหกจังหวัด มีการธุดงค์ธรรมชัยผ่านจังหวัดอยุธยา สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น หนองคาย ซึ่งถือว่าเป็น กิจกรรมที่มีความสำคัญและก็ทำให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันฉลอง พระบรมธาตุที่จะประดิษฐานที่จังหวัดหนองคาย
ณ ตอนนี้ทีมงานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เตรียมความพร้อม โดยได้มีการประสานงานไปทางผู้ใหญ่ของทางราชการ และผู้นำชุมชนทั้งหลายเพื่อเชิญชวนชาวบ้านผู้มีบุญได้มาต้อนรับ ในการ อัญเชิญพระบรมธาตุในครั้งนี้ ชาวอยุธยาทุกๆคนก็มีความปลื้มปิติใจ และมีความยินดีในการที่จะต้อนรับพระธุดงค์ในการอัญเชิญพระบรมธาตุในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ช่วงกิโลเมตรสุดท้ายนะคะ เราจะมีไฮไลท์คือจะมี แต่งชุดไทยนะคะ แล้วก็ มีแบบแต่งตัวเหมือนกับชาวโบราณนะคะ ชาววังมาต้อนรับคณะพระธุดงค์นะคะ เอ่อขอเรียนเชิญนะคะ ยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ มาถวายการต้อนรับคณะพระธุดงค์ครั้งนี้ด้วยกันนะคะ ขอกราบอนุโมทนาบุญค่ะ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดโครงการเข้าวัดอิ่มบุญ ชุมชนรักษาศีลห้าน้อมนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและประชาชนร่วมโครงการเข้าวัดอิ่มบุญชุมชนรักษาศีลห้าณวัดเข้าดินใต้และวัดมหาโพธิ์ใต้อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชในการที่จะให้หมู่บ้านชุมชนได้รักษาศีลห้าและเป็นต้นแบบในการรักษาศีลห้าได้น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในการปฏิบัติงานและการดำรงชีวิตให้มีคุณภาพโดยการเข้าวัดทำบุญรับศีลฟังธรรมเทศนาและเยี่ยมชมโบราณสถานโบราณวัตถุแหล่งเรียนรู้ต่างๆโดยมีการจัดกิจกรรมในวันธรรมสวนะหรือวันพระรวม สิบห้า ครั้งให้ครบทั้ง สิบห้า อำเภอ อำเภอละ หนึ่ง วัน
ส่วนที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็ได้จัดพิธีปุพพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระใหญ่ครับ เช้าวันนี้ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีปุพพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระใหญ่ โดยมีสาธุชนมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้เป็นจำนวนมากโดยได้รับความเมตตาจากพระราชภาวนาจารย์รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลอาราธนาธรรม จากนั้นประธานสงฆ์และคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยามก่อนที่คณะเจ้าภาพจะประกอบพิธีทอดผ้าบางสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน และในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ สำหรับพิธีปุพพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระใหญ่จัดขึ้นเพื่อให้ลูกหลานญาติมิตรได้อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ตั้งใจมาทำบุญให้คุณแม่ค่ะ เพราะว่าครบรอบหนึ่งปีที่คุณแม่เสียชีวิต ก็เลยถือโอกาสมาทำบุญที่วัดพระธรรมกาย ทราบว่าวัดพระธรรมกายเนี่ย มีบุญบุพเปตพี ซึ่ง ที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้นเดือนละสองครั้งนะคะ เป็นโอกาสดีมากของสาธุชนทุกคนที่จะได้มาแสดงความกตัญญูกตเวที มาทำบุญให้บรรพบุรุษนะคะ
วันนี้นะคะได้ได้มีโอกาสได้มา ทำบุญนะคะในพิธีบุพเปตพีนะคะซึ่งเป็นวันพระใหญ่เป็นโอกาสพิเศษค่ะ ในหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีแค่สองครั้งเท่านั้นเฉพาะวันพระใหญ่เท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติค่ะที่ล่วงลับไปแล้ว เราโชคดีนะคะที่มีโอกาส ได้ทำสิ่งที่เรา เราคิดถึงหมู่ญาตินะคะเราก็สามารถที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติได้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้กับทุกท่านนะคะที่ดูรายการ DMC นะคะได้มาทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะในวันพระใหญ่ค่ะที่วัดพระธรรมกายนะคะจะจัดในวันพระใหญ่สองครั้งเท่านั้นนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
และเมื่อเช้าวานนี้นะคะที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็ได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทรุ่น เจ็ดสิบ ปีบูชาธรรมพระเทพยานมหามุนีค่ะ เช้าวานนี้ณทางเข้าห้าบ้านแก้วเรือนทองคุณยายสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรม เจ็ดสิบ ปีพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโขผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิตส่วนพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมมีกัลยาณมิตรพรพัฒน์นรารัตน์วันชัยและกัลยาณมิตรพลับพลึงผู้ทรัพย์สุวรรณเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต โดยมีกัลยาณมิตรกนก กัลยาณมิตรอภินันท์ อภิรมรัตน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่คณะประธานจะได้น้อมนำถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรกับทุกท่านที่ได้มาร่วมตักบาตรฉลองพระใหม่ในครั้งนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ของการตักบาตรฉลองพระใหม่ เพื่อให้ผู้ปกครอง ญาติมิตร รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติและสาธุชน ได้รับบุญใหญ่กับพระภิกษุบวชใหม่ นับว่าเป็นบุญที่บริสุทธิ์มหาศาลประมาณไม่ได้ และยังเป็นการแสดงออกถึงการเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีชาวพุทธในการใส่บาตรร่วมกันเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้มาตักบาตรฉลองพระใหม่รุ่นบูชาธรรมหลวงพ่อ เจ็ดสิบ ปีนะครับ ก็อากาศวันนี้ดีครับ แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่ทำให้เกิดความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็มี มีสาธุชนมามากมายนะฮะที่จะมาตักบาตรในครั้งนี้นะครับ สำหรับการบวช รุ่น เจ็ดสิบ ปีเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการบวชเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มามีโอกาสร่วมบุญใหญ่ในโอกาสที่ได้บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนี เจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วก็เราทุกคนสาธุชนที่มาร่วมบุญกันตรงนี้ค่ะ ก็ได้เห็นและชื่นชมบุญของพระลูกพุทธบุตรทุกๆท่านที่งามสง่า แล้วก็เห็นว่าเวลาที่จะเกิดความเป็นบุญใหญ่ แล้วก็เป็นที่น่าปิติยินดีอย่างนี้นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะคะ เป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง แล้วก็รู้สึกปลื้มแทนญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญนี้ แล้วก็ไม่อยากให้พลาดบุญทุกๆบุญนะคะ ที่ได้มีโอกาสร่วมกับพระผู้เป็นเนื้อนาบุญของเรา
เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรในต่างประเทศกันบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละศูนย์สาขาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญอย่างตลอดต่อเนื่องครับ โดยในวันนี้เรามีกิจกรรมงานบุญของศูนย์สาขาโซนยุโรปที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และที่วัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนีนะครับ ส่วนโซนอเมริกาที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาติดตามได้ใน World News ครับ
วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดโครงการบวชอุบาสิกาแก้ว ภายในงานอุบาสิกาแก้วทุกท่านเข้ารับฟังการปฐมนิเทศจากพระอาจารย์ เรื่องข้อปฏิบัติในการอบรม และประโยชน์ที่ได้รับจากการอบรม จากนั้นร่วมประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์และในวันรุ่งขึ้นได้ร่วมการประกอบพิธีบวชเป็นอุบาสิกาแก้ว ตลอดระยะเวลาการบวชอุบาสิกาแก้วทุกท่านได้ฝึกฝนอบรมตนเอง ในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน ทำวัดสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม สืบสานวัฒนธรรมคุณยาย ทำความสะอาดเสนาสนะ ฝึกมารยาทในการรับประทานอาหาร การยืน เดิน นั่ง นอน เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ นอกจากนี้อุบาสิกาแก้วยังได้ร่วมพิธีเนื่องในวันคุ้มครองโลก และได้ประกอบพิธีลาบวชอุบาสิกาแก้ว และขอขมาแด่พระอาจารย์ จากนั้นได้ชมประมวลภาพและรับประกาศนียบัตร หลังจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายมหาสังฆทาน สามหมื่น วัดทั่วประเทศ พร้อมวัดพระธรรมกายประเทศไทย ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายทองคำหล่อรูปเหมือนคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงโดยกัลยาณมิตรน้ำค้างเฟรวงสุตตา และกัลยาณมิตรนันทาโอลันดินหงศรีนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายทยธรรมมีกัลยาณมิตรคำบานภูผานแก้ว และกัลยาณมิตรนิชดาพรเบเกอร์นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายคิลานะเภสัชมีกัลยาณมิตรสมานเย็นเพิ่ม และกัลยาณมิตรประเทืองโบราณมูลนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรพรพิมลฟอลันเทน และกัลยาณมิตรจริยาชวาเกอร์นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรแด่พระอาจารย์ ภาคบ่ายเป็นพิธีหล่อรูปเหมือนทองคำคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงองค์ที่สองพิธีกรรมตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ด้านวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้จัดงานวันคุ้มครองโลก ภายในงานพระอาจารย์และสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบ ปีโดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอัมภัยศรีอโนมัย และกัลยาณมิตรปัทมาศรีอโนมัย จากนั้นคณะเจ้าภาพได้น้อมนำพานดอกไม้ถวายบริเวณหน้าแท่นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายมหาสังฆทานแด่พุทธบุตร สามหมื่น กว่าวัดโดยประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรม คือกัลยาณมิตรปรีดี และกัลยาณมิตรอุศนีลีพัฒนพันธ์ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายทองคำหล่อรูปเหมือนคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มีกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์สายสมร และกัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรนำกล่าวคำถวาย หลังจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีหย่อนมหาสุวรรณนิธิ เพื่อร่วมหล่อทองคำรูปเหมือนคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนด้วยนะคะ ที่ก็ร่วมกิจกรรมงานบุญกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาฝากทุกท่าน สามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ ค่ะ หรือว่าจะส่งข้อมูลข่าวสารให้เราได้ช่วยกันเผยแพร่ได้ทาง ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ วันนี้คุณเชือกโชติช่วยและดิฉันกนิกาอยู่ศรีพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ